สบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคน สบายดียามมืดมืดพี่น้องกำลังเฮ็ดกินแลงแล้ว ทอดไข่ขัวไข่บ่แม่นทอดซ้ำทอดมันก็ฮอดบ่มันบ่เป็นแผ่นเอิ้นขัวไข่ซะกับผัดเห็ดข้อยว่าสิเอาซอสมะเขือเทศไปถือซอสอิหยังก็พริก
สถิต
โอ้
ก็คิดว่าอยู่เลียวเบิ่ง
ย เจ้าคือบ่บอก
แม่คิดว่ากี่ครับแม่
แกแล้วเบิ่งเพราะว่าซอสพริกว่าซั่นว่าสิกินกับข้าวหุงผัดเป็นซอสพริกสร้างกินได้อยู่ดอกขัวไข่
เจอกันซอยจังหวะเสากระเทศ
ผัดเห็ดเข็มทองซอสมะเขือเทศเด้มันสิแข็งๆอันนี้มันบ่ได้แข็งปานใด
เห็นว่า
ผัดบ่ว่าบ่บอก
สบายดีพี่น้อง
เสียสูตรเบิดเลย
สบายดียำแรงพี่น้อง
เอามาแม่หมอ
ใส่อาโทษแกะกล่องเลย
อืมอันน้อยโอ้ยบ่อิ่มดอกข้อยกินผู้เดียวก็เบิด
แกะกล่องหมอหุงข้าวใหม่
อืมยังใหม่บ่บิน
ตัวนั้นมันน่ะไฟช็อตอะไรบ่อ้วนว่ะ
มื้อนี้เป็นคนไทยแล้วพี่น้องกินผัดกับข้าวหุงก่อนอื่นก็ขอบคุณเจ้าของหม้อหุงข้าวเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าแพน
ป้าแพน เพิ่นซื้อหม้อหุงข้าวมาให้
ออกหมอหุงข้าวใหม่ให้
มันบ่ใหม่บ่ละ
บ่ไหมเอาไหม
เปิดเปิดให้มันเย็นหมดจอมาเด้อพี่น้อง
อันนี้นะตัดกันเนาะ
เป็นคนไทยหนูน้อยบ่อยู่ เมื่อนอนบ้านโนนสูงนำแม่ติง
จริงพอชินมากเลยเมื่อเห็นอ้ายยังในอ้ายดำแน่
เห็นไอ้ดำก็เลยเมื่อนำไอ้ดำอัดสี่เมื่อ
เอาอีกเอาอีกนอนแท้
เปิดพัดลมถังใส่ได้เนาะ
เห็นไว้อยู่นะข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องบัดทุกคู่ทุกคนประตูแม่ตู้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทั้งป้าทั้งลุง
เอาให้นะ
อาเอื้อยน้องบัดทุกคู่ทุกคนกินน้ำกัน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อบ่สุขุสุขคนกินข้าวแรงน้ำกันเด้อ
พระเทศยังก็
มาเด้อพี่น้อง
เทศยังก็
ผัดเห็ดเข็มทอง
ลืม
เห็ดเข็มทอง
เข็มทอง
ข้าวก็ฮ้อนลมก็บ่มีสงัดอิงติ่ง
เกาลมวงๆเนาะมันก็ทำงานน้ำหมอกที่แห้งได้นี่
อืม สงัดพี่น้องเอ้ยบ่ลม
น้ำหมอกแห้งแล้วมัน
กินข้าวเจ้ามื้อนี้
มันคือเป็นอันนี้ไข่ข่อย
หึ
มันคือเป็นขัวไข่
เจ้าแล้ว
นะฮะบ่แข็งเนาะ แท้สมนี่นะ
นี่แน่มึงทอดเหรอวะ คือบ่แข็งมันไข่ห้วนจ้ะ
เอาแหละ มันหมุนสด
เออ
ว่าสิเอาสดมะเขือเทศมะเขือเทศมาพริก เล่นแต่อยู่ห้างพวก
มาเอาเงินยังไงเห็นหักขอก็บ่ได้ท่วง
พันท่วมมันเรื่องเนี่ย
เขาก็บ่ได้อ่านติ
ลืม
ปิดหนังสืออยู่กับอ่านเบิ่งเนาะ
แล้วก็ใช่มันพอกินได้อยู่ เจ้าเข้าใส่เบอร์ได้นะ
อืม
แต่วางไพ่เขาไม่ได้เขาจะไม่ได้ใส่เบอร์ได้
อืม
ใส่พัดอาหารนี่บ่
อืมจากดูอะไรบุ
กับอาหารนี่บ่
มันเลยชนะนะนะมันเลย
อันเนี้ย
หนูหน่อยบ่ม่วนอยากให้แม่ติ้งมาส่งแล้วบ่เนาะ
บ่โทรก็ได้แน่ก็ได้
เขาแล้วก็สิโทรไปลองเบิ่งเนาะ
จังนั้นบ่ได้ว่าจากมาบ่ได้มาก็แน่ <laughs> ยังมาละปากว่าบ่มาได
แต่ว่าคันเมื่อน้ำแม่ก็นอนน้ำแม่ติ้งคือเก่า
ตกลงกัน
คันแม่เมื่อน้ำก็
เออ
เอาไหมเพิ่นตกลงกันบ่
ตกลงแล้วจังได้เมื่อน่ะ
อืมกับแม่ติงเขาเพิ่นเขาบ่ซิน
เออก็แม่ติงพอสิงมัน
ว่าคือบ่อยากมา
เออเขาก็ญาติยากมาส่งเนี่ย <laughs> เขาอยากเอาเมื่อ
บ่ตกลงเขาเจ้าก็บ่เมื่อแม่นบ่
อืม
เพิ่นเห็นเขาขี่รถมา อย่างจักจักมาเพิ่นเห็นก็อัดตามมา
ง่าย
เห็นอ้ายนี่เด้จังจากเมื่อ
เฮาเนาะคันกินกับฮงนะพี่น้อง บ่จักอิ่ม
แม่คือกันนะ เจอประจาน
จากแนวอิ่มบ่จักทางอิ่มเลย
กินดีอยู่เขาหุง
เฮิงๆจังได้กินเท่านึง บ่ค่อยได้กินดูปานใดเดือนละที่ปีละเทื่อพี่น้องเอ้ย อันนี้คันเชฟเพิ่นบ่อยู่ก็บ่ได้กินดอก
เดือนละเทื่อก็บ่ได้
คันเชฟเพิ่นบ่อยู่ก็บ่ได้กินดอก
กินเอง
เฮ็ดบ่เป็น เว้าซื่อเลยพี่น้อง เอาเฮ็ดบ่เป็นได้อยู่ทอดไข่ แต่ว่าเมนูผัดเอาเฮ็ดบ่เป็น
เนี่ยก็บ่เคยเฮ็ดผัดมีร้านเฮ็ดให้กิน
อืม
ก็ออกมีร้านเอาไว้กิน เรื่องผัดนี่ร้านเรียบร้อย
อืม
ก็จะกินข้าวผัดก็ช่วยเฮ็ดข้าวผัดให้แม่ย่ากินแน่ ก็เฮ็ด
มันจะมีบ่ กินไวเลยเบิดได้
มา แม่มินนี่เบิ้ลพี่น้องเอ้ย หมดแล้วเพิ่นน่ะ
เวลาสินอนแห้งก็กินหลายบ่
อืม อะไรเติมบ่ เนาะ
เอาสำเก่า
โห กินเบิดดี เอ้าทำเก่าเลยนี่
เบิด
เดินไปหากินที่หา ข้าวห่อนพี่น้อง
ทอง ใส่ละลาย จะได้แข็งแรง กินเนื้อกินละลายแม่ ผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นเคยหยอมพี่น้อง เคยกินติ๊กต้อย
มันใส่น้อยก็นัวอยู่
ใส่ไหนๆ โอ้ยเอาวะ แล้วอย่างมือแห้ง
เคยกินอันนั้น
แต่ยังน้อยบ่แม่
น้อยเฒ่าก็บ่ได้เคยกินโล <laughs> โชคมาอยู่นี่แหละโชคคงมากินโล
ให้กินหลายๆ
เคยกินหลายคนเด้
อืม
แบบนี้ลูกมาอยู่มันผัดบ่หลายคน หลานก็ยังน้อย แม่เพิ่นกินได้เพิ่นก็กินน้ำ น้องมินก็ดีแนวกินบ่ได้มันก็บ่กิน
ก็จะเลยนะ
อืมอย่างนั้นใครอยู่ไป
จิ้มย่างแบบใส่น้ำปลาเอา
กินเชียงกันกับเพิ่นไม่ใช่เพิ่นได้เบิดก่อน
ไปน้อยนะ
<laughs> หนูหน่อย กินขนมมื้อนั้นเด้เพิ่นจนจะแค้นมัน <laughs> ใส่เบิด ไม่ง่ายว่าโอ้ยจะมาใส่ลายแต่ลูกแห้งก็เฮ็ดกำใหญ่ มันสิแค้นไม่ง่ายว่ะ
มักย้อง
บ่าเพิ่นหย่ำแล้วมันหย่ำบ่เบิดเด้บาด ย่าไปตักเทื่อละน้อย กลืนเบิดก่อน เอาไหม เอาไหมให้เพิ่นเบิดก่อนบาด
สงัดแต่ว่าตอนตีหนึ่งตีสองนี่ เย็นแน่นอนมื้อนี้
สิบ่ได้เปิดพัดลมนอนติ
บ่ได้เปิดดอก จักหน่อยน้ำหมอกกระตก
<laughs> มันเริ่มตกมันเลยนะ
อืม ดึกๆนะโว้ยเย็นเจี๊ยบละ
จนได้ช้อนผ้าเพิ่นเลยว่านอนกูมื้อ
อืม เดี๋ยวพ่อเขาก็เริ่มอันนั้นว่ะบ่ได้ยินเสียงเทนูวาว <laughs> มีลม
อืม
เอาเขาลง
หึ
มันตก
อืม มันบ่มีลมนี่ถ้ามีลมเขาเจ้าก็ปล่อยแล้ว
เนี่ยพอท้องเราหลักไหล
อืม ไล่ละ
ลูกน่ะมาไปหาบอกเขา แล้วเนาะเจ็บโซ่ก่อนคืน
กินบ่ได้
อืมเอาซื้อมากิน
เดี๋ยว ตกอีจ้ะ
น้ำจิ้มนะอัน
สด
ครับอืม
ไอ้บ่แม่ครับ
ต้นเบิดนะนี่ก็ดิ
จะเอาจานเดียวนะอืมแปลกเนาะ
เอาอีก
จานเดียวก็ยังอิ่มแล้ว
เบิ้ลเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ข้าวเทื่อเดียวซ้อมเทื่อนี่ได้มั้ย
แต่เก่าคือบ่มักเห็ดเค็มเนาะเจ้า
หึ
ขอนี้
เนาะพอ
อืมกูแซ่บกูเชื่อเห็ดเข็ม
เพิ่นนี่บ่มักเห็ดเค็ม
กูเฮ็ดกินเฮ็ดกินบ่เป็น
บ่กินหัวเถอะ
เฮ้ยกินเถอะ กินดูร้ายนะอันนั้นพี่น้อง คักแขวเนาะ <laughs> บอกตามตรงเลย คักแขวเจ็บแขว
แกง แกงขนมไม้แซ่บแล้วมีรอยแกงมาฮะ
คันโดนๆกินเถอะใครนะ ถ้าไปกินเลี่ยนมื้อหรือว่าเลี่ยนคาบเนี่ยอาก็เลยแล้วไปเข่าแขวแขวค่อยพัด เจ็บแล้วบาดเนี่ย
เขียวบ่ห่างคือเขา
จาก
ครบมันพอแล้วฮะ
ทางโกกไปเด้
ดึงขึ้น
อืมมันเป็นสิ่งเครื่องของโอ้ย แซ่บน้องแซ่บ มื้อหน้าเฮ็ดให้กินอีกเด้อ
เอาแบบนี้บ่
แม่ครัว
เอาแบบ หัวแก่นี่
อืม เฮ็ดเอาง่ายๆอ่า พี่น้อง อืม กินข้าวหลายเลยพี่น้องนี่
เบิ้ลซองบ่ลาเลยพี่น้อง
อืมจับจับจับ
ก็ขอมกขอบใจคุณมาเบิ่งมาชม
มาเนาะ
อยู่ดีมีแห้งคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อสบายดี
อยู่ดีมีแฮง